ก็ขอสวัสดีวิทย์ทุกคนกันด้วยนะ พอดีวันนี้ผมจะมีอะไรจะมาบอกครับ เนี่ย คนเนี้ยเขาพิมพ์แบบพวกภาษาพวกนี้มาผมก็แค่รู้แค่บางคำนะ คืนนี้นี่น่าจะเป็นแอปเปิลนะถ้าเกิดจะไม่ผิดแต่แล้วก็คลิกที่นี่นะอะไรไม่รู้แต่ข้างล่างนี่คืออะไร โอ้โห นี่อ่านไม่ออกเลยนะ คือแบบไม่ได้ใช่คนแบบพูดอังกฤษไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรมากนะ เพราะว่าใช้ Google ภาษาเมื่อกี้นี้ และไอ้เบอร์โทรข้างล่างนี่คืออีหยัง ถ้าเกิดเป็นอังกฤษมาก็พอรู้อยู่นะ แค่ใช้ Google ภาษา และอันนี้คืออีหยัง โอ้โห หนักเลยครับ หนักเลย คืออันนี้ผมก็ยังไงก็ต้องกดใจให้นะ เพราะว่าใครที่คอมเมนต์ผมผมผมจะเปิดใจให้หมดนะ คือตอนนี้นะผมมันบอกว่าคือไม่ได้ค่อยรู้เกี่ยวก็จริงนะแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรดีคือแบบคือผมแบบแค่ต้องการเพื่อนมาอยู่กับผมเองอะแต่ผมเลยใช้แบบใช้แอปนี้มันอยู่กับเพื่อนเนาะนี่น่ารักมากเลยอะ เห็นทุกคน ใครรู้ชื่อชื่อตัวนี้มันก็บอกมาด้วยนะ ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้จักนะผมเคยไอ้นี่ไว้อยู่ มันเป็นแบบเหมือนกับแอปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยแบบจะมาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่อาจจะแน่นะ คือมันหันไปหันมาตลอดเลยเดี๋ยวขอลบไปก่อนนะ คือตอนนี้นะผมอะได้โหลดเกมมาทั้งหมดกี่เกมวะหนึ่งสองสามเฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวหนึ่งสองสามสี่สี่เกมนะ เพราะว่าไอ้สามมันไม่เกี่ยวอะไอ้ก็ไม่ใช่เหมือนกันไม่ใช่เหรอผมจะโหลดเกมอะไรดี ใครเล่นเกม Free Fire มั้งครับเออเฮ้ยแต่เกม Free Fire มันได้ดีกว่าเพราะว่าเกิดที่เราใครเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมบอกผมมานะ ใครที่ยังเล่นเกมนู้นนั้นที่สามารถเรียกเชื่อมต่อกันได้เดี๋ยวผมจะไปเล่นด้วยนะ คือเกมเนี้ยผมอยากจะบอกมาให้เลยนะ คือผมเคยโหลดมาเล่นอยู่นะ เกมสามารถเล่นด้วยกันได้ เกม เกมอะไรนะผมจะจำไม่ได้แล้วอะเกม เกม อาร์ โอ วี น่าจะได้เชื่อมต่อกันได้ผมอาจแน่นะมันแบบมันทุกคนก็สามารถเจอผมได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเกมไหนที่แบบเข้าไปแล้วถ้าผมเป็นผู้หญิงทุกคนจะสังเกตนะคะว่าทำไม เพราะว่ามันจะคืออาจจะสุ่มตัวละครได้อะไรอย่างนี้นะมันจะสุ่มสิ่งของได้ ผมไม่รู้ว่าจะโหลดเกมอะไรดี แต่ว่าผมว่าเกมเนี่ยมันน่าจะมีตัวผู้ชาย เพราะว่าโอ้เมื่อเห็นตัวผู้ชายว่าโฆษณาแล้วแบบมันมาแล้วผมอยากชอบมากเลยผมอยากเล่นแต่ว่า <laughs> ไม่รู้พื้นที่เท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ตอนนี้นะผมอยากจะรู้ว่าผมจะเอาเกมอะไรดี เกมอะไรก็ทุกคนช่วยเลือกผมเลือกเกมหน่อยหนึ่งจะเอาเกมไอเกมที่สามารถเรียกเชื่อมต่อกับคุณได้โดยที่ไม่ต้องใช้ Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า <laughs> แต่ว่าเกมที่ผมเคยเล่นก็มีเยอะอยู่ก็จริงนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปผมก็ต้องไปลาไปก่อนนะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินเนาะ ก็ทุกคนครับผมลืมผมอยากจะบอกให้นะว่าถ้าเกิดจากใครเนี่ยไอเกม Minecraft เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยใช้ Wi-Fi นะว่าผมใกล้จะติด Wi-Fi แล้วแต่ผมต้องหาตังค์ก่อน อ๋อเปล่าไม่มีอะไรเลยครับ คือผมแบบ ว่าคือผมตอนนี้ผมไม่ว่างเลยนะ ผมอะบอกว่า ผมอยากจะบอกว่า อันนี้มันเป็นเดือนนี้นะใช่ไหมครับเอาไหนงั้นอะเดือนต่อไปจะเป็นเดือนอะไรครับ ผมก็จะไม่รู้เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิด เดือนต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเดือน จะเป็นเดือนอะไรนะ มิถุนามิ เดี๋ยวนะ นี่คือกันยาอยู่ไกลมากเลยใช่ไหม นี่ไงครับ กันยาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นวันที่สามเดือนกันยาล่ะเนาะ ก็จะเป็นงานวันเกิดผมพอดีนะ ผมอยากจะบอกว่าให้เลยเนาะ ใครที่อยากบอกว่า งานวันเกิดผมหรือเปล่าเกิดน้องงานวันเกิดผมน้องผมเกิดวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้ เพราะว่าผมรู้แค่นี้นะแล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็ถ้าเกิดวันไหนที่ผมลงคลิปไปเขียนคำว่างานวันนี้เป็นงานวันเกิดผมผมก็ให้ทุกคนนะคอมเมนต์บอกด้วยเด้อ ก็ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พูดกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้ย นี้ก็บายครับ เดี๋ยวไว้เจอในคลิปหน้าเนาะ เพราะว่าเสียงเบาไปนิดนึง เดี๋ยวผมนั้นจะสักวันหนึ่งผมจะจะทำคลิปแบบผมเปิดหน้านะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำคลิปแบบผมเปิดหน้า ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ลิงก์นี้ได้เลย